สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา พามาชมนะครับ วันนี้จะพามาชม เครื่องเสียงนะครับ เป็น ชุดเครื่องเสียงนะครับ 10 นิ้วหลังเบาะนะครับ ตัวนี้เป็น D-Max 4 ประตูนะครับ ปี 2019 นะครับ ขยับเบาะ 3 นิ้วครึ่งนะครับ บนล่างครับ งานซาวก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ราคา 22,000 บาทครับ พร้อมติดตั้งครับ นะครับ สำหรับเครื่องเล่นนะครับ ก็ จะเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ ติดรถนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีปีครับ ปี7แบนนะครับ1ตัวครับ ก็มีวัดโวลต์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์จะมี3ตัวนะครับ เป็นสวิตช์ ไฟนะครับ สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี สวิตช์เบสนะครับ แล้วก็สวิตช์เสียงกลางนะครับ แยก ครับ ส่วนของ power นะครับ power ก็จะมี class D นะครับ ขับ sub 1ตัวนะครับ ที่จะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ใต้เบาะนะครับ นี่ครับ 2,500 วัตต์ครับ1ตัว แล้วก็จะมี class AB 1ตัวครับ4 channel อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งคนซ้อน เป็นรุ่น 300.4 นะครับ1ตัว นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ ก็จะเป็นดอก6นิ้วนะครับ ตรงแผงประตูนะครับ แล้วก็แหลม4นิ้วนะครับ ด้านในจะมีทั้งหมด4ดอกครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้ารถครับ กระจังหน้า6นิ้ว1คู่ครับ แล้วก็แหลม1คู่ครับ ชุดนี้6นิ้วนะครับ จะเป็นไว้38นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้ง4ประตูนะครับ แล้วก็กระจังหน้าครับงานซาวก็ ประมาณนี้ครับ สีชมพูขาวครับ ตามสไตล์ ครับ ดอกซับนะครับ ก็จะเป็นดอก10นิ้วนะครับ10นิ้วโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก180 2ก้อนนะครับ ไว้3นิ้วครับ เป็นของยี่ห้อกาเชียครับ งานซาวไฟ mirror ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างครับ เก็บรายละเอียดให้หมดครับ งาน mirror ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ เป็น แนวแสดงสดแล้วกันครับ รถแห่
ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว้าวสนุกคอยแห่ มาสร้างคิดถึงสาวแป้งก่อนสิแจ้งคือท้อหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน ห้างใหญ่อยู่แถวฝั่งทน ทิมอายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนเมื่อหนาวปีปลาย ปีหนึ่งแล้วน้อที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่หนอน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหนานาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชาย ล่วงเลยมาถึงปีปลายแป้งก็ได้ มาสร้างบ่เจ สัญญาบอกว่าสิมาเฮียนต่อม.6 ของกศน แล้วละน้องเคยยิ้มซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพอหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศ
ครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเบสดูนะครับ
ขอวอนให้น้องแป้งนวลแทงทิ้งแทงใจได้เงินรีบกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อม.6 ของกศน แล้วละน้องเธอยิ้มซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจะไปจับมือบัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแห่งทิ้งแห่งใจ ได้เงินรีบกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
ครับก็ประมาณนี้นะครับ ยัง อัดได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่า ดอกยังใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้มีกลิ่นเหม็น ออกมานิดๆนะครับ ครับก็นวดดอกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มาจูนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกค้า
ข่อยเป็นคนอีสาน
รับรถฟังไปก่อนนะครับ เอารถไปฟังก่อน
ข่อยมาทำงานข่อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับ
นะครับ สำหรับเบาะนะครับ เบาะล็อกก็
ไป
ล็อกได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ
ข่อยคิดฮอดพ่อ
นี่ครับ ระยะนั่งก็
ข่อยคิดฮอดแม่
ใช้งานได้นะครับ
ข่อยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบม
ไม่ติดขาครับ
ปลายบ้านของข่อยมันแรง หาเงินเดือนบ่ได้
ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้
ตามลิงก์ที่อยู่
วันต่อวัน
ใต้คลิปนะครับ หรือจะสอบถามโดยตรงก็ที่เบอร์
หมู่ความจนหลีกกิน ให้เป็นคนไกลบ้านช่วงเท
โทรนะครับ 0950106877 ครับ
ศกาลสิงอคืนบ้าน
0950106877 ครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ
เฮา
ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
โอฮักโอละนอ
เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ
โอฮักโอละนอ